The sun goes down, the stars come out.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน หายจากช่องไปนานนะคะ ก็ไม่ได้หายไปเลย ที่หายไปเนี่ยเพราะว่าไปพักผ่อนนะคะ กลับไปที่เมืองไทยโบก็ไม่ได้อัปเดตวิดีโออะไรเลยนะ แต่ว่า ก็ใครที่ติดตามใน Facebook แล้วก็ Instagram อยู่แล้วนะคะ ก็คงจะรู้แหละว่าโบก็อัปเดตทุกวันนะ แต่ว่าคือไม่ได้มีเวลาที่จะตอบ เอ่อบ่อยๆนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่โบตอบคอมเมนต์ช้าไปนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กลับมาที่เยอรมันเนี่ยอยากจะบอกว่าโหยอากาศแตกต่างจากที่เมืองไทยจริงๆเลย ที่เยอรมันเนี่ยอากาศเย็นนะคะ วันนี้ประมาณ สิบหก องศา แบบว่าออกไปข้างนอกจะต้องใส่แบบเสื้อแขนยาวนะคะ กางเกงขายาว โหคิดถึงเมืองไทยจริงๆ แต่ว่าก็มีวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะคะ วิดีโอแรกนะคะ วันนี้ก็จะเป็น วิดีโอเห่อ สิ่งของที่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ก็ยกเว้นเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าคือมันเยอะจริงๆ แล้วโบก็ เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวโบจะทำเป็นวิดีโอ outfit แล้วกันนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องสำอางแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ หรือนะคะก็ต้อง ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ยังมีแอบมาถามข่าวคราวกันนะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ดีใจนะคะที่ทุกคนยังคิดถึงโบอยู่นะจ๊ะ อ่า ตัวที่จะเอามาโชว์นี้คือตัวที่ยังไม่ได้ใช้นะ แล้วก็มีอยู่ในสองถุงนี้นะจ๊ะ เรียกได้ว่าตอนแรกคิดว่าจะช็อปเยอะมากกว่านี้ แต่เอาเข้าจริงก็บางอย่างสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะ โบก็ไม่อยากจะซื้อนะคะ เพราะว่าตัวเก่าที่มีอยู่ใช้ดีก็ใช้ไปให้หมดนะ ก็จะเป็นของ Beauty Buffet นะคะ ตัวนี้ที่ไปเห็น Blush On นะคะ หน้าตาน่ารักมาก เห็นปะ คือได้ blush on ที่ของพี่สาลี่เคยให้โบมาโบก็เลยติดใจ แล้วก็เลยไปซื้อมาได้สองสีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันสีแรก ตัวนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะจ๊ะ ก็จะเป็นสีพีชแบบนี้นะ แล้วมันจะออกแบบ shimmer นะคะ สีที่สองนะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์ห้า เขามันจะเป็นสี ส้มๆนะคะ เนื้อ matte ส้มแบบ อ่อนๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็น Dual Gloss นะคะ แพ็กเกจแบบนี้ วันนั้นเขาบอกว่ามีสีเดียว ก็เลยได้เอามาแค่นี้ มันเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มี shimmer นี่ ข้างหนึ่งก็จะเป็น tint นะคะ สีส้ม อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น lip gloss shimmer ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น Mixed Berry Facial Scrub นะคะ เป็นสครับที่เขาลดราคา เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะ โบก็เลยเอามาลองนะจ๊ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสครับ เขาบอกว่าเป็น Brightening Scrub อืม ตัวต่อไปก็จะเป็น Gino McCrae นะคะ ตัวนี้จะเป็นลิปสติก เป็นสีส้มนมนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นสีส้มนมแบบนี้เลยนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นของ Cathy Doll นะคะ ยี่ห้อนี้โบก็เคยได้ยินมาพักนึง แต่ว่ายังไม่เคยมีของอะไรที่เป็นของเขาเลย ไปเจอเคาน์เตอร์แล้วแบบ อุ๊ย น่ารักจัง แบบ โอ้โห แล้วราคาก็ไม่ค่อยแพงด้วย แต่ว่าถ้าพวก บี บี ครีมหรือรองพื้นนะ โบใช้ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเหมาะสำหรับคนขาวนะ ก็เลยซื้อตัวนี้มานะคะ ก็คือจะเป็นวิตามิน E Eye Crayon นะคะ แบบนี้ซื้อมาสองสีเลยนะ สีแรกจะเป็นสี สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สีต่อมาก็จะเป็นสีทอง แบบนี้นะ มันหมุนๆได้นะคะ เอาไว้ทาเป็นเบสเวลาแต่งตา หรือว่าสามารถที่จะทาบริเวณหัวตา แล้วก็ขอบตาด้านล่างได้นะ ถัดมาเป็นของ Etude House นะคะ อันนี้เพื่อนโบให้มานะคะ พอดีเพื่อนมาจากเกาหลี เขาก็เลยให้มาที่จริงมีสามตัวด้วยกันนะ แต่ว่าตัว bronzer อันนั้นโบใช้ไปแล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้มาให้ดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Eye Primer นะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็น Eyeliner นะ สีดำนะคะ ตัวนี้ คือโบลองใช้แล้วแหละตัว Eyeliner ใช้ดีมากนะคะ ทนเหงื่อ ทนน้ำ ทนฝน คือแบบเลิศมาก ถัดมาเป็นของ Arty นะคะ โบได้มาสองชิ้น ก็คือจะเป็น Perfect Powder ตัวนี้จะเป็นแป้งพัฟ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแป้งพัฟที่ผสมรองพื้น โบได้มาในเบอร์สามนะ เขาลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกาวติดขนตานะคะของ Arty เขาลดเหลือ หนึ่งร้อย บาท เจอ Arty ใช่ไหม เสร็จแล้วข้างๆเคาน์เตอร์เขาก็จะเป็น บี เอส ซี นะคะ เขาก็จัดมหกรรมลดราคาก็จะได้ อายแชโดว์มาสอง palette นะจ๊ะ ก็เป็นสีโทนที่อยากได้มานานก็เลย ลองใช้ดูนะคะ วันนั้นเขาก็ลดราคาเหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนสีชมพู น้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็ลดราคาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยของที่โบได้มาจากบนเครื่องนะคะ เพราะว่าที่จริงนะ ไม่มีเวลาได้ไปเดินดิวตี้ฟรีนะคะ เป็น palette ของ วาย เอส แอล นะคะ ตัวนี้คือ palette ที่แบบหรูหรามาก ชอบมากนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูดีกว่าว่าชอบตรงไหนบ้างเนาะ palette นี้นะคะ เป็น palette ที่มีทั้งสีเข้มและสีอ่อน แล้วมี blush on แล้วก็มีลิปสติกสองสีด้วยกันนะคะ ก็ลิปสติก ลิปสติกก็จะเป็นสองสีข้างบนนี้นะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น blush on แล้วก็แถบนี้ก็คือ อายแชโดว์นะ อายแชโดว์เนี่ยก็จะเป็นโทน ชมพูน้ำตาลม่วงนะคะ คือเขา mix สีมาทั้งหมดสี่สีเดี๋ยวคราวหน้าจะมีวิดีโออะไรมาให้ดูกันอีก คอยติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ